สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนักกิเองค่ะ แล้วนี่หมาแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แนนและน้องมิกินะคะ มีเม็ดนมแสนอร่อยที่เต็มไปด้วยประโยชน์มาบอกต่อค่ะ นั่นก็คือ awl Colostrum Plus Lysine ชนิดเม็ดตัวนี้เลยค่ะ ทานเพียงเม็ดเดียวนะคะ ได้ถึง สาม คุณประโยชน์ เสริมสร้างภูมิต้านทาน ช่วยให้เจริญอาหาร และบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ อยากหม่ำไหมคะ
อยากหม่ำมากเลยค่ะ
โคลอสตรุ้มหรือน้ำนมเหลืองหนึ่งเม็ด อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเด็ก และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้ไม่ป่วยง่าย และยังมีไลซีน กรดอะมิโนโปรตีนสำคัญต่อร่างกาย ช่วยในการเจริญเติบโตและเจริญอาหารด้วยค่ะ ตัวนั้นเองนะคะ ให้น้องมิกิลองทานมาสักพักแล้วค่ะ ซึ่งเห็นผลที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเจริญอาหาร สุขภาพแข็งแรง และก็ในเรื่องภูมิคุ้มกันต่างๆค่ะ อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือน้องมิกิเองเป็นเด็กที่แพ้ยุงค่ะ เพราะน้ำเหลืองไม่ค่อยดี โดนกัดทีกว่าจะหายนานมากเลยค่ะ แถมยังชอบทิ้งแผลเป็นไว้ด้วย ซึ่งพอทานตัวนี้เข้าไปเสริมให้เขานะคะ หลังโดนยุงกัดแทบจะไม่พบอาการแบบเมื่อก่อนเลย ดังนั้นลูกบ้านไหนที่ป่วยง่าย ป่วยบ่อย ภูมิต้านทานไม่ดี น้ำเหลืองไม่ดี ยุงกัดทีค่ะเป็นตุ่มลาย แนะนำโคลอสตรุ้มตัวนี้เลยค่ะ ประโยชน์ของเขายังไม่หมดนะทุกคน ตัวนี้ยังช่วยเสริมกระดูกและฟันที่แข็งแรงได้ด้วย ดังนั้นแม่ๆคนไหนกังวลเรื่องส่วนสูงของลูกอยู่ ก็สามารถทานตัวนี้ช่วยเสริมควบคู่ไปกับการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอได้ด้วยค่ะ ก่อนที่แนนจะให้น้องมิกิได้มาทานตัวนี้นะคะ ก็ได้มีการศึกษาข้อมูลมาแล้วค่ะ ว่าโคลอสตรุ้มของออสเวลไลท์ตัวนี้นะคะ สกัดมาจากฟาร์มที่มีระบบการเลี้ยงที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ การผลิตนะคะได้มาตรฐานไม่ใช้ยาปฏิชีวนะหรือการเร่งฮอร์โมนค่ะ มีงานวิจัยรองรับนะคะ ดังนั้นแม่ๆสามารถมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ การรับประทานก็ง่ายมากๆ เป็นรสช็อกโกแลต จะอมหรือเคี้ยวก็ได้ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าทานแล้วจะฟันผุหรืออ้วนเลยค่ะ เรียกว่าประโยชน์ถูกใจแม่เต็มๆ ส่วนรสชาติก็โดนใจลูกสุดๆไปเลยค่ะ ตัวนี้ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการ มี จี เอ็ม พี และเลขอย.ไทยและออสเตรเลีย มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ โคลอสตรุ้มจึงเหมาะกับทั้งกลุ่มเด็ก กลุ่มผู้ใหญ่ วัยทำงาน และผู้สูงอายุเลยค่ะ ส่วนในกลุ่มคุณแม่หลังคลอดนะคะ สามารถทานเพื่อบำรุงร่างกายได้เช่นกันค่ะ